รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลทำแผ่นดินไทยให้เป็นสี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมลงใต้มาอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ กับที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่พืชสวนค่ะ ศูนย์แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขารวบรวมสิ่งที่น่าสนใจไว้มากมายทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับอย่างดอกหน้าวัวค่ะ ที่นี่ก็รวบรวมไว้หลากหลายสายพันธุ์ทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสายค่ะ นอกจากการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของพี่น้องเกษตรกรด้วย เขามีโรงเรียนปาล์มน้ำมันเพื่อเกษตรกรค่ะ โรงเรียนปาล์มน้ำมันนี้นะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษา เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นปลูกปาล์มน้ำมันได้อย่างถูกวิธี ให้ได้ผลผลิตสูง มีราคาดี แต่ว่าทำภายใต้ต้นทุนต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมเด่นๆของศูนย์แห่งนี้ในช่วงคุยกับคนเกษตรค่ะ รายละเอียดนั้นมีเยอะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราไปติดตามตัวอย่างเนื้อหารายการกันก่อนค่ะ
การปลูกผักไร้ดินหรือผักไฮโดรโปนิก มีเคล็ดลับและวิธีการปลูกที่ถูกต้องอย่างไร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีและจำหน่ายได้ราคา เป็นอย่างไรไปติดตามในช่วงเกษตรสร้างงานในวันนี้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่ พืชสวน ทั้งโรงเรียนปาล์มน้ำมัน ดอกหน้าวัว แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ติดตามรายละเอียดได้ในช่วง คุยกับคนเกษตรครับ เกษตรสร้างคนในวันนี้เราไปติดตามชมเรื่องราวของพี่สมคิด เกษตรตำบลคนเก่งของอำเภอท่ามะกากันต่อนะครับ บทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตาม เกษตรฮอตนิวส์วันนี้มีข่าวอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามนะครับ ติดตามรายชื่อผู้โชคดีในช่วงถามตอบรอบรู้ พร้อมกับคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับ
สวยงามมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เห็นผักรอบๆตัวของผมนะฮะสวยๆสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ผักเหล่านี้นะฮะสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ นั่นก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในช่วงของเกษตรสร้างงานในวันนี้ เพราะว่าผักที่นี่เนี่ยเขาปลูกโดยไร้ดินเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินมาบ้างนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูวิธีการปลูกโดยละเอียดเลยทีเดียว แต่จะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาดูได้เลยครับ พี่ชัยยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ดูผักอยู่
ก็ดูผักครับ
อ๋อนะฮะผักที่นี่นี่ได้ข่าวมาว่าไม่ได้ใช้ดินปลูกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียกไฮโดรโปนิก
ครับพี่ชัยยุทธครับวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมีกี่แบบนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ ไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นการปลูกพืชไร้ดินมีทั้งหมด 2 ระบบ
ครับ
นะครับระบบหนึ่งเขาเรียก Deep Flow Technique หรือ DRFT นะครับเป็นอีกระบบหนึ่งคือ NFT คือ Nutrient Film Technique
อืม
ซึ่งผมใช้ระบบนี้
อ๋อแตกต่างยังไงฮะสองระบบ
ระบบแรกเนี่ยมันเหมาะกับผักจีนหรือผักไทยพวกคะน้ากวางตุ้ง
อ๋อ
ผักบุ้งแต่ระบบของผม NFT เนี่ยเหมาะกับผักสลัด
ระบบ NFT เนี่ยมีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม
ครับระบบ NFT ประกอบด้วยรางปลูก
ครับ
นะครับ บ่อสารละลาย
ฮะ
นะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำเพื่อปั๊มสารละลายเนี่ยขึ้นด้านหนึ่งของโต๊ะคือแล้วก็ด้านหัวโต๊ะ
ครับ อ๋อ
แล้วไหลลงท้ายโต๊ะแล้วไหลกลับลงในบ่อ
อื ม
อุปกรณ์หลักๆมีเท่านี้
อ๋อ
ในเรื่องของการปลูกตัวปลูกตัวโต๊ะปลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็ ส่วนเรื่องมันต้องมีการจัดการเรื่องอุณหภูมิเรื่องแสงด้วยงั้นนอกจากมีโต๊ะปลูกแล้วต้องมีการพรางแสงในยามที่แดดร้อนหรือว่ามีหลังคาในกรณีที่ฝนตกเขาเป็นพืชเมืองหนาวอุณหภูมิที่ดีของเขาคือ
ฮะ ครับ อื ม อ๋อ ครับอ๋อ
20 องศาซึ่งต้องปลูกในโรงเรือนนะฮะ
อืม
EVAP
อ๋อ
แต่ว่าเราปลูกเป็น Open Field อย่างนี้เนี่ยเราก็ดูแลเรื่องอุณหภูมิด้วยการปล่อยพ่นหมอกบ้างพ่นละอองน้ำช่วย
อืม
แล้วก็มีการพรางแสงด้วย
อืม อืม
สแลน
ครับ
ครับ
แล้วอย่างมีโต๊ะปลูกมีรางปลูกแล้วมีอุปกรณ์อะไรอีกครับเพราะว่าผมเห็นหลายระยะเลยนะครับครับ
การปลูกเนี่ยแบ่งเป็น ระยะเพาะในสัปดาห์แรกเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งพอเขางอกแล้วเราก็เริ่ม
อืม
มาไว้อีกที่หนึ่งเหมือนเริ่มเป็นอนุบาลหนึ่งก็ได้
อนุบาล 1ครับ
ครับตอนนั้นก็เริ่มให้อาหารมากขึ้น
ครับ อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาที่โต๊ะปลูกเลยเนื่องจากระบบการปลูกพืชไร้ดินเนี่ยเป็นการเพาะต่อเนื่อง
อืม ครับ
มันต่างกับปลูกในดินตรงที่ว่า ปลูกบนดินเนี่ยเมื่อเราเพาะแล้วเราต้องรอเก็บเกี่ยวถึงจะเพาะใหม่ แต่อันนี้เนี่ยเราเพาะต่อเนื่องทุกสัปดาห์
อืม คราวนี้ผมอยากจะทราบวิธีการปลูกครับตั้งแต่ต้นเลยเริ่มเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
ครับนี่คือการเตรียมวัสดุปลูกนะครับ
ครับ นี่คือขั้นตอนแรกเลย
ใช่ครับ
อา
อันนี้คือถ้วยปลูกเขาจะทำมาเป็นเหมือนถาด
ครับ
แล้วมีรอยบากไว้ให้หักได้เป็นถ้วยๆ
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมโดยวางบนกระบะอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาเพอร์ไลท์หรือวัสดุปลูกเนี่ยเทลงไปบนนี้แล้วก็มือปาดเลยพอเราปาดเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
น้องเขาก็เริ่มทำกดดูให้เป็นร่องไปหน่อยเพื่อหยอดเมล็ด
อ๋อ
ในการเพาะ
ครับ
ครับพองอกแล้วเนี่ยประมาณ1สัปดาห์เราก็เริ่มออกไปให้เจอแสงแล้ว
อืม
พอเจอแสงเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มให้น้ำอยู่ในกระบะที่มีน้ำไหล
อืม
ครับประมาณ1สัปดาห์เป็น2สัปดาห์นะครับครับ
ครับกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มลงเมล็ดเลยจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณกี่วันครับ
45 วัน
เรื่องของศัตรูพืชก็ต้องมีแน่นอนเพราะว่าพืชทุกชนิดนี่มีอยู่แล้วแก้ปัญหายังไงครับ
เมื่อเกิดโรคระบาดหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นเก็บทิ้งให้เร็วที่สุดเอาไว้ทิ้งนอกแปลงเก็บให้มิดชิด
อืม อืม
ครับอย่าให้มันระบาดต่อเช่นถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องเชื้อราที่ระบบรากเนี่ย
ครับ
รากเสียหายแล้วถึงเราฆ่าเชื้อราได้รากไม่เน่าต่อแล้วเนี่ยแต่พืชก็ไม่โตเพราะว่ามันพิการไปแล้ว
ครับ คือคุณภาพไม่ได้แล้ว
มันไม่มีทางไปได้แล้วเพราะว่ารากมันเสียหายไปหมดแล้วมันก็กินอาหารได้ยากเอาออกแล้วทำใจไปแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ถัดมามันก็เสียหายเฉพาะครั้งนั้นครับ
ฮะ เรื่องของตลาดกันบ้างครับพี่เป็นไงบ้าง
ลูกค้ามาซื้อที่เราโดยตรงเนี่ยเราก็ได้ราคาที่ดีกว่าปัจจุบันอย่างของผมเนี่ยต้นหนึ่งที่ประมาณ100 กรัมก็ประมาณสัก11 บาทหรือว่าโลหนึ่ง110 บาทใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อเราไปซื้อตามในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยปัจจุบัน35แล้วฮะ
แพง ครับพี่ชัยยุทธครับผมพร้อมที่จะไปดูผักแล้วครับอยากดูแล้วฮะเป็นยังไงบ้างตรงไหนฮะ
ครับ เชิญครับด้านนี้ฮะ
ครับตรงนี้นะฮะ
ครับ
ไม่มีโรคไม่มีอะไร
สวัสดีครับน้องแนทเป็นไงบ้างครับมาชมสวนวันนี้
อ้าว มาแล้วเหรอครับพี่
ครับ
ปล่อยให้ผมคุยกับพี่ชัยยุทธตั้งนาน
พี่เขารู้เก่งอยู่แล้วครับ
อ๋อนะฮะ
ปล่อยได้
ครับพี่ประเสริฐครับสำนักงานเกษตรกรุงเทพมหานครมีส่วนในการช่วยส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของสำนักงานเกษตรกรุงเทพนะครับจะเน้นนำนโยบายของกรมส่งเสริมเกษตรมาปฏิบัติก็คือจะเน้นเรื่องของในส่วนของผักไร้ดินเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
GAP นะครับเพราะว่าในส่วนของความรู้ในการผลิตต่างๆนะครับทางเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยจะมีความรู้ดีอยู่แล้วนะครับแต่เราจะเน้นเรื่องของ GAP เพื่อให้ได้ เป็นมาตรฐานสากลในโลกนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและผู้ผลิตเองนะครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ประเสริฐฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับว่าถ้าอยากจะปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี้ยจะมีวิธีการส่งเสริมแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทางการผลิตนะครับทางการตลาดที่สำนักงานเกษตรกรุงเทพมหานครได้ทุกเมื่อนะครับหรือที่กรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้นะครับ
ครับนั่นแหละครับก็คือเกษตรสร้างงานในวันนี้นะครับผมได้ความรู้มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับอย่าลืมว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเป็นมิตรแท้ของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรสร้างงานในวันนี้ขอแนะนำการปลูกพืชไร้ดินโดยมีเทคนิคดังนี้ครับเตรียมวัสดุปลูกโดยใช้เพอร์ไลท์ผสมกับเวอร์มิคิวไลท์อัตราส่วน 4:1 ใส่วัสดุปลูกลงในถ้วยให้ต่ำกว่าขอบถ้วยประมาณครึ่งเซนติเมตรแล้วกดให้เป็นร่องเพื่อหยอดเมล็ดใส่1เมล็ดต่อ1ถ้วยนำไปวางในที่ร่มพร้อมรดน้ำประมาณ1สัปดาห์ เมื่อต้นเริ่มงอกให้นำออกไปโดนแสงแดดและให้น้ำตามรางอีกประมาณ1สัปดาห์เมื่อเจริญเติบโตได้ขนาดแล้วก็ย้ายต้นกล้าลงในรางอนุบาล ปลูกประมาณ 4-5 สัปดาห์ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรปฏิบัติได้ตามนี้แล้วก็จะได้ผักที่ดีและมีคุณภาพที่สำคัญปลอดสารพิษอีกด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าเกษตรสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
นี่คือโฉมหน้าของเกษตรกรผู้เอาชนะการระบาดของเพลี้ยแป้ง
มันสำปะหลังก็คือลูกเองต้องเลี้ยงให้มันใหญ่ไม่ให้ใครรบกวน
ยิ่งช่วงนี้ขับพี่แป้งระบาดยิ่งต้องเฝ้าระวังแต่พวกเราไม่กลัวหรอกใช่ไหมพวกเรา
ใช่เก็บหัวเงาให้หมดทำความสะอาดแปลงให้เรียบ
พรวนดินและตากแดดอย่างน้อย 14 วันก่อนปลูกใหม่
และแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีที่เกษตรตำบลเขาแนะนำ
และถ้าเมื่อไหร่เจอเพลี้ยแป้งรีบหักยอดใส่ถุงดำ มัดปากถุงตากแดดทิ้งไว้
ที่สำคัญให้รีบปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนในแปลงที่เริ่มพบเพลี้ยแป้ง
ไปขอแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนจากหลวงสิครับ
และนำมาช่วยกันขยายพันธุ์และปล่อย
ลดการระบาดเพลี้ยแป้งต้องร่วมมือกันทั้งชุมชน
ต้องช่วยกันทำทั้งพื้นที่เลย
ร่วมมือกันจริงจัง
เพลี้ยแป้งมันไม่กล้าอยู่แล้วครับ
สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร 02 955 1514
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่ พืชสวน เป็นศูนย์รวบรวมพันธุ์พืชในท้องถิ่น ทดสอบพันธุ์พืชในประเทศและต่างประเทศ เพื่อผลิตและกระจายพืชพันธุ์ดีแก่เกษตรกร ภายในศูนย์จะมีไม้หลายพันธุ์ให้เที่ยวชม อาทิหมากแดง ดาหลา จัง เฮลิโทเนีย มะพร้าวน้ำหอม และดอกหน้าวัวกว่า 70 สายพันธุ์ที่มีสีสันแปลกตาสวยงาม การปลูกเลี้ยงหน้าวัวนั้นไม่ยาก การเอาใจใส่ดูแลไม่มากนัก แม้ว่าการลงทุนในครั้งแรกของการปลูกจะค่อนข้างสูง ระยะคืนทุนนานถึง 3 ปี แต่หน้าวัวก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกมาก และการปลูกหน้าวัวสามารถทำรายได้สูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับไม้ตัดดอกอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง ที่ปลูกมากที่สุดในจังหวัดกระบี่ เพราะผลตอบแทนการปลูกปาล์มน้ำมันดีกว่าการปลูกพืชชนิดอื่น ดังนั้นศูนย์จึงจัดให้มีโรงเรียนปาล์มน้ำมันเพื่อเกษตรกร ให้สามารถผลิตผลผลิตได้อย่างมีคุณภาพ ได้ผลผลิตสูงและราคาดี
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเรามาคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องราวเด่นๆของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่พืชสวนนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้รับชมไปนะคะ ก็คงจะพอรู้จักศูนย์นี้คร่าวๆแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ในช่วงคุยกับคนเกษตรเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงกิจกรรมหลักๆของที่ศูนย์นี้ทั้งเรื่องของดอกหน้าวัว เรื่องของปาล์มน้ำมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้รับความนิยมอย่างมากของจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ กับท่านผอ.ศูนย์นะคะผอ.สมชายบริพันธ์ค่ะ ตอนนี้ผอ.ก็มาอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ ขออนุญาตผอ.คุยเรื่องของปาล์มน้ำมันก่อนนะคะ อย่างโรงเรียนปาล์มน้ำมันของเราเนี่ยมีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ยังไงอะคะผอ.
เนื่องจากว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันมากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ขณะนี้มีพื้นที่ปลูกประมาณ1 ล้านไร่
โอ้เฉพาะกระบี่ที่เดียวใช่ไหมคะโอ้ค่ะ
นะครับ ใช่ครับผม ทั่วภาคใต้กระบี่เป็นพื้นที่ที่ มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
และก็จังหวัดกระบี่ จะมีเกษตรกรที่ประกอบอาชีพปาล์มน้ำมันประมาณ 25,000 ครัวเรือน ที่เราดำเนินการให้ความรู้ในการจัดฝึกอบรมนะครับ
ค่ะ
หลักสูตรการผลิตปาล์มน้ำมันครบวงจร
ค่ะ
ตั้งแต่ในเรื่องของการเตรียมพื้นที่ในเรื่องของพันธุ์การปลูกดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวตลอดจนการจำหน่าย
อา ค่ะ
ที่นี่จะเน้นในเรื่องของ 3D สำหรับปาล์ม1พันธุ์ดี
ค่ะ
2การจัดการสวนที่ดี3เก็บเกี่ยวดีมีคุณภาพ
แล้วมีพื้นที่อื่นๆไหมคะอย่างบางพื้นที่ที่เขาก็ปลูกปาล์มน้ำมันได้
มีครับที่มาร่วมอบรมเกือบทุกปีก็คือจากจังหวัดชลบุรีนะครับ
อาภาคตะวันออกใช่ไหมคะ
ภาคตะวันออกมีจังหวัดปทุมธานีนะครับที่มาแล้วก็ภาคอีสานก็มีนะครับที่มาร่วมอบรม
ค่ะ ค่ะ ก็แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่5จังหวัดรับผิดชอบของเราแต่เราก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรเสียค่าใช้จ่ายไหมคะเวลาเกษตรกรมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ
เมื่อสักครู่พูดถึงหน้าบัวใช่ไหมคะก็เป็นอีกกิจกรรมเด่นของเราเดี๋ยวจะรบกวนให้ผอ.พาเราไปคุยตรงดอกหน้าวัวด้วยตรงแปลงตรงนั้นด้วยนะคะผอ.คะอย่างการให้ความรู้เกษตรกรเรื่องของการปลูกดอกหน้าวัวเนี่ยเราให้ความรู้ในลักษณะยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จะมีหลักสูตรนะครับหลักสูตรการฝึกอบรม
ค่ะ
หลักสูตรนี้เราจะมีทุกขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ในเรื่องของพันธุ์ในการเตรียมวัสดุปลูกการปลูกการดูแลรักษาการให้ปุ๋ยการให้น้ำการ ดูแลป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูพืชการทำโรงเรือนนะครับการเก็บเกี่ยวจะมีกระบวนการทุกขั้นตอนในการที่จะดำเนินการ
ค่ะ
ในเรื่องของนาวัว
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่อาจจะยังไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลยเนี่ยถ้าเข้ามาอบรมก็จะสามารถปลูกแล้วก็ยึดเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ได้เลย
ใช่ครับ นะครับ
หลักสูตรฝึกอบรมนี่กี่วันนะคะผอ.คะ
เน้นหนักที่เราเน้นหนักก็คือวันเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมีการติดตามให้คำแนะนำแล้วก็อาจจะ เรียกเข้ามาฝึกปฏิบัติอะไรต่อ
จริงๆแล้วราคาของดอกหน้าวัวนี่ใช้ได้เลยไหมคะผอ.คะ
ราคาถ้าเป็นดอกขนาดเล็กนะครับดอกประมาณ15 บาท
ฮะเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 15 บาทดอกครับ
ดอกเดียวเหรอคะ โอ
ดอกขนาดเล็กดอกแบบประมาณนี้นะครับ
้ ไหนคะ
แต่ถ้าดอก
เนี่ยคะดอกหนึ่ง15 บาท
ขนาดกลางประมาณ20 บาทถ้า
เดี๋ยวขออนุญาตผอ.แป๊บนึงนะคะมีกรรไกรมาไหมคะ
ครับ
จะไปตัดค่ะจะตัดแอบขอตัดไปขาย15
กรรไกร
บาท
<laughs> ใช้คัตเตอร์นะ
<laughs> ล้อเล่นค่ะ ดอกหนึ่ง 15 บาทโอ้
<laughs> ได้ครับ ถ้าดอกขนาดใหญ่ประมาณ20 ถึง 30 บาท และถ้าส่งไปญี่ปุ่นนี่ดอกประมาณ40-50 บาท
โอ้โห
นะครับ
ก็เอาเป็นว่าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาอบรมหลักสูตรต่างๆที่ผอ.เล่าให้เราฟังนะคะมีเยอะมากปาล์มน้ำมัน
ครับ
หน้าวัวมี
ผักไฮโดรโปนิก
ผักไฮโดรโปนิก
พืชผักสมุนไพร
พืชผักสมุนไพรเห็ด
เห็ด ครับแล้วก็
ผลไม้
ผลไม้หลากหลายชนิด
เอ๊ะเห็นบอกว่ามีเรื่องของพันธุ์พืชหายากอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ เป็นโครงการพระราชดำริของประเทศนะครับที่เรารวบรวมพันธุ์กล้วยไม้พื้นเมืองที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์
ค่ะ ค่ะ เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วค่ะเห็นผอ.
ใช่ครับ
บอกว่าที่นี่ได้รับความนิยมมากปีหนึ่งปีหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวก็มาเยี่ยมชมที่นี่ประมาณ 30,000-40,000 คน
ค่ะ
ที่เป็นชาวไทยประมาณ 80% ที่เป็นต่างประเทศประมาณ 20% นะครับ
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่เขาเข้ามาถึงก็จะมีความ พึงพอใจชอบภูมิทัศน์ภูมิอากาศ
เขาอยาก ค่ะ เพราะว่าสวยนะคะมีแบบภูเขาล้อมรอบแล้วก็เขียวขจีมากนะคะ
นะครับใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็บรรยากาศภายในศูนย์แล้วก็มาดู ดอกไม้ดูต้นไม้ดูหน้าวัวอะไรต่างๆใช่ครับ
ดอกไม้หายากกล้วยไม้พันธุ์หายากใกล้สูญพันธุ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยากให้ผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาขอฝึกอบรมก็ดีหรือว่าจะเข้ามาท่องเที่ยวมาเรียนรู้มาศึกษาดูงานก็ดี
ครับ ท่านพี่น้องเกษตรกรหรือนักท่องเที่ยว หรือเยาวชน ทั้งหลายนะครับ ศูนย์พืชสวนกระบี่เรามีความพร้อมที่จะให้บริการนะครับทั้งในเรื่องของการฝึกอบรมให้ความรู้นะครับทั้งเรื่องปาล์มเรื่องเห็ดเรื่องสมุนไพรเรื่องผัก นะครับเรื่องไม้ผลเรื่องหน้าวัวกล้วยไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงเกษตรยินดีต้อนรับทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยเราพร้อมนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะเข้ามาอบรมหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่เดี๋ยวเรามีเว็บไซต์แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะคะก็ศูนย์แห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่กรมส่งเสริมการเกษตรให้การสนับสนุนนะคะภายใต้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ว่าที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีค่ามากๆนะคะคุณผู้ชมมาที่นี่จะได้ทั้งเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเรื่องของปาล์มน้ำมันเรื่องของพืชผลไม้เรื่องของพืชผักสวนครัว
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
เยอะแยะมาที่เดียวได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
วันนี้ขอบคุณผอ.มากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับยินดีครับ
พักสักครู่นะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเกษตรสร้างคนค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทำอย่างไรคุณจึงจะเป็นผู้พิทักษ์ไร่มันสำปะหลังไม่ให้มีเพลี้ยแป้ง ข้อ 1 เพลี้ยแป้งกำลังทำลายไร่มันสำปะหลังคุณต้องทำอย่างไร ต้องเด็ดยอดบริเวณที่เพลี้ยแป้งกินนำไปใส่ถุงดำปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนไปจัดการเพลี้ยแป้ง ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อ 2 ในกรณีที่เริ่มปลูกใหม่ควรป้องกันเพลี้ยแป้งเข้าทำลายอย่างไร แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีตามคำแนะนำก่อนปลูก ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อ 3 แช่แล้วปลูกแล้วจะไม่ให้เกิดเพลี้ยแป้งอีกควรทำอย่างไร สำรวจตรวจสอบแปลงอย่างสม่ำเสมอ ต้องอย่างนี้สิครับพี่น้องเกษตรกรไทยต้องใส่ใจเฝ้าระวังและร่วมแรงร่วมใจในการพิทักษ์ไร่มันสำปะหลังของเราไม่ให้มีเพลี้ยแป้งทำพร้อมกันสำเร็จพร้อมกันทั้งประเทศ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร 02 955 1514
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
กลับมาพบกับพี่สมคิดกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงเกษตรสร้างคน สัปดาห์ที่แล้ว เราได้ชมการทำงานของพี่สมคิดไปบางส่วนแล้วนะครับ แต่กิจกรรมและงานส่งเสริมของพี่สมคิดยังมีต่อ ตามไปชมกันได้เลยครับ
อากาศร่มรื่นนะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแปลงไร่ลานสวนผสมนะคะ คือจุดนี้เป็นจุดไผ่ของเกษตรกรนะคะ คือเป็นไผ่กิมซุ่งนะคะ หรือไผ่หวาน แต่ว่าตรงนี้เกษตรกรเขาไม่ได้เน้นเพื่อทำเพื่อส่งตลาดนะคะ เน้นเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำไว้บริโภคภายในครอบครัว
การทำการเกษตรโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นสิ่งที่พี่สมคิดได้เน้น และส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอด เพราะข้อดีของการทำการเกษตรแบบนี้นั้น มีมากมายเหลือเกินครับ มีรายได้จากพืชพันธุ์หลากหลายชนิด